คุณรู้ไหมครับว่าในโลกนี้คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าคนทั่วไปเยอะเลยนะ บางคนอาจจะเก่งกว่าเราแค่นิดเดียว แต่แค่นิดเดียวนี่แหละ มันคือความต่างที่ทำให้เขาเหนือกว่า และไปถึงฝั่งฝันได้ก่อนเรา แล้วถ้าผมบอกว่าคุณก็ทำได้ แค่เข้าใจ สิบ จิตวิทยาที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากร่วมงาน อยากฟัง และอยากอยู่ใกล้ คุณสนใจไหมครับ สิบ จิตวิทยาพลิกชีวิตสู่ความเป็นเลิศ อ้างอิงจากหนังสือจิตวิทยาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณเหนือคนได้ โดยคุณบัณฑิตาพานจันทร์ หนึ่ง สร้างภาพลักษณ์ให้พูดแทนเรา คนเราเจอกันครั้งแรก สมองใช้เวลาแค่ เจ็ด วินาทีในการตัดสินว่าเราน่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้าคุณแต่งตัวดี ท่าทางมั่นใจ รอยยิ้มจริงใจ มันคือการส่งสัญญาณให้คู่สนทนารู้ว่า คุณคือคนที่ควรฟัง และนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องใส่เสื้อผ้าแพงๆ แต่คือการใส่ใจรายละเอียด เลือกสไตล์ที่เป็นตัวเองและเหมาะกับโอกาส สอง บุคลิกที่น่าค้นหาเท่ากับความลึกลับแบบมีเหตุผล บางคนพูดหมดตั้งแต่นาทีแรกทำให้หมดความน่าสนใจ แต่คนที่เล่าแค่บางส่วน เก็บบางเรื่องไว้ให้เขาอยากรู้อีก จะทำให้คุณดึงดูดได้มากกว่า นี่แหละศิลปะของการเปิดเผยพอดีที่ทำให้คนอยากเจออีก สาม การสร้างความประทับใจแรกที่ลึกกว่ารอยยิ้ม รอยยิ้มเป็นเพียงจุดเริ่ม แต่สิ่งที่จะทำให้เขาจดจำคุณได้จริงคือ การทำให้เขารู้สึกสำคัญ จำชื่อเขาได้ เรียกชื่อเขาในบทสนทนา และฟังอย่างตั้งใจ เพราะคนเรามักจำคนที่ทำให้เรารู้สึกมีค่าได้เสมอ สี่ เป็นผู้นำแม้ไม่มีตำแหน่งผู้นำ ผู้นำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง แต่ต้องมีท่าที คือกล้าตัดสินใจ กล้ารับผิดชอบ และมีพลังบวกที่ดึงคนรอบตัวให้เดินไปข้างหน้า ในที่ทำงาน ถ้าคุณแสดงท่าทีนี้บ่อยๆ วันหนึ่งตำแหน่งก็จะเดินมาหาคุณเอง หก กลยุทธ์การสื่อสารแบบวินวิน เวลาพูดกับใคร อย่าคิดแค่ฉันอยากได้อะไร แต่ให้คิดว่าเราทั้งคู่จะได้อะไร นี่คือหลักการสื่อสารที่ทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพ และได้ใจคนพร้อมๆกัน หก รู้จังหวะของการเงียบ บางทีคำพูดที่ทรงพลังที่สุดคือการไม่พูด ในที่ประชุมหรือการเจรจา ถ้าคุณเงียบในจังหวะที่เหมาะสม คนจะคิดว่าคุณกำลังวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และมันจะทำให้คำพูดถัดไปของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น เจ็ด ใช้ภาษากายเป็นอาวุธลับ การสบตา สาม วินาที การพยักหน้าเบาๆ หรือการโน้มตัวเข้าเล็กน้อยเวลาฟัง สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณทางจิตวิทยาว่าเราสนใจผู้สนทนา และเชื่อเถอะ มันทำให้เขาเปิดใจมากขึ้น แปด ทำให้คนรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา ความเข้าใจเท่ากับความผูกพัน เวลาฟังให้ฟังทั้งคำพูด น้ำเสียง และภาษากาย เพราะบางทีสิ่งที่เขาพูดอาจไม่ใช่สิ่งที่เขารู้สึกจริง ๆ ถ้าคุณจับความรู้สึกนั้นได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร เก้า เป็นคนให้ก่อนเป็นคนรับ โลกนี้ชอบคนที่ให้ก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือ คำแนะนำ หรือแม้แต่รอยยิ้ม การให้เล็กๆ น้อยๆ จะกลายเป็นความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ยาวนาน สิบ พัฒนาตัวเองต่อเนื่อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวัน นี่คือหัวใจของหนังสือเลย คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในคืนเดียว แค่ดีขึ้นวันละนิด วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกไม่นานคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วทึ่งในความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ผมอยากให้คุณลองคิดเลยว่าใน สิบ ข้อนี้ ข้อไหนคุณจะเริ่มทำวันนี้ เพราะต่อให้รู้ทุกข้อแต่ไม่ลงมือทำชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิม ลองคิดง่ายๆ เวลาคุณเห็นคนหนึ่งใส่เสื้อยับยับรองเท้าเก่าๆ ท่าทางไม่มั่นใจ กับอีกคนที่แต่งตัวสะอาด เรียบร้อย ยิ้ม และเดินตัวตรง คุณจะรู้สึกอยากฟังใครมากกว่ากัน นี่คือจิตวิทยาการรับรู้ที่ฝังอยู่ในสมองคนเรา และมันเกิดขึ้นอัตโนมัติ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง สมัครงาน เขาไม่ได้มีประสบการณ์เยอะ แต่เขาเตรียมตัวมาดีมาก ตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้า จนถึงวิธีนั่งคุยกับ เอช อาร์ ผลคือเขาได้งานทั้งที่มีคนเก่งกว่าไปสมัครด้วยซ้ำ การน่าค้นหาไม่ใช่การเล่นตัว แต่มันคือให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็น แล้วค่อยๆ เปิดเผยตัวเองเมื่อความสัมพันธ์พัฒนา ยกตัวอย่าง เวลาคุณคุยกับคนใหม่ ถ้าคุณเล่าเรื่องตัวเองหมดในชั่วโมงแรก มันก็ไม่มีอะไรให้เขาอยากรู้ต่อแล้ว แต่ถ้าคุณเล่าแค่บางเรื่อง ปล่อยให้มีช่องว่างเล็กๆ ในการเดา เขาจะอยากคุยกับคุณอีก เพราะมนุษย์ชอบความลึกลับ คุณลองสังเกตดูสิ เวลาคุณเจอคนที่จำชื่อคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรก คุณรู้สึกยังไง มันเหมือนเขาให้คุณค่าเรา และนี่คือจิตวิทยา ชื่อเราเท่ากับตัวตนเรา วิธีง่ายๆ คือ ระหว่างคุยให้คุณทวนชื่อเขาในประโยค เช่น คุณตูนว่าไงนะครับ มันจะฝังในหัวคุณ และทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดขึ้นทันที ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้รอให้มีคนแต่งตั้ง แต่เป็นคนที่กล้าทำก่อน ถ้าทีมมีปัญหา คุณยื่นมือช่วย ถ้ามีงานค้าง คุณอาสาแก้ ถ้าใครท้อ คุณพูดปลุกใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนเห็นคุณเป็นเสาหลัก แม้คุณจะยังไม่ใช่หัวหน้าอย่างเป็นทางการก็ตาม สมมุติคุณขายของ คุณจะปิดการขายได้ง่ายขึ้น ถ้าทำให้ลูกค้ารู้ว่าเขาได้ประโยชน์ ไม่ใช่แค่ ผมอยากขาย แต่เป็นผมอยากให้คุณได้ของที่ช่วยคุณจริง ๆ นี่คือวิธีที่นักขายมือทองใช้ เขาฟังปัญหาลูกค้าให้เยอะก่อนเสนอของ ในการเจรจา ถ้าคุณพูดข้อเสนอแล้ว ให้หยุดพูด รอให้คู่เจรจาคิด ช่องว่างของความเงียบนี่แหละ ที่ทำให้เขารู้สึกกดดัน และอาจตอบตกลงง่ายขึ้น หลายคนพลาดเพราะพูดเยอะเกินไป จนเผลอให้ข้อมูลที่ทำให้ตัวเองเสียเปรียบ เวลาคุณฟังใครให้เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มองตาแล้วพยักหน้าช้าๆ สมองคู่สนทนาจะรับรู้ว่าเขาสนใจเราจริงๆ และมันจะเปิดประตูสู่ความไว้ใจ คนเราชอบคนที่ฟังความรู้สึกมากกว่าฟังแค่คำพูด เช่น ถ้าเพื่อนบ่นว่างานเยอะมากเลย คุณอาจตอบว่า ฟังดูเหนื่อยจริงๆนะ ช่วงนี้พักผ่อนพอหรือเปล่า นี่ทำให้เขารู้ว่าเขาเข้าใจความรู้สึก ไม่ใช่แค่ได้ยินปัญหา การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน มันอาจเป็นข้อมูลดีๆ คำแนะนำ หรือแม้แต่กำลังใจ ในความสัมพันธ์ การให้ก่อนคือการลงทุนทางใจ และมันจะกลับมาหาคุณเสมอ วันนี้อ่านหนังสือเพิ่ม สิบ หน้า พรุ่งนี้ฝึกพูดในที่ประชุมสักหนึ่งนาที หรืออาจฝึกเขียนบันทึกความคิด เล็กๆ แบบนี้ ถ้าทำทุกวันจะสะสมเป็นความสามารถมหาศาลภายในหนึ่งปี
คุณลองคิดดูนะ ใน สิบ จิตวิทยาที่ผมเล่า มันไม่มีข้อไหนที่ต้องใช้พรสวรรค์พิเศษเลย ทุกข้อเป็นสิ่งที่เราฝึกได้ และถ้าคุณทำได้ วันละนิด วันละข้อ อีกไม่นานชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิม เพราะโลกใบนี้มันไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ใช้จิตวิทยาเป็นจำไว้นะ ภาพลักษณ์ที่ดีจะเปิดประตูบานแรกให้คุณ บุคลิกน่าค้นหาจะทำให้คนอยากรู้จักคุณ ความเข้าใจผู้อื่นจะทำให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณ และการพัฒนาต่อเนื่องจะทำให้คุณไม่มีวันหยุดเติบโต แล้วสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องวิ่งไล่โอกาส เพราะโอกาสจะวิ่งมาหาคุณเอง ก่อนจะจบวันนี้ผมอยากทิ้งคำถามไว้หนึ่งข้อ คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มเหนือกว่าคนอื่นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ถ้าพร้อมอย่าแค่ฟังเก็บไว้ ลุกขึ้นไปใช้มันตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพราะคลิปต่อไปผมจะพาคุณเจาะลึกเทคนิคจิตวิทยาการสื่อสาร ที่ใช้ได้ทั้งกับหัวหน้า เพื่อนร่วมงานและลูกค้า นี่คือ Many Stories เรื่องราวมากมายที่จะเปลี่ยนความคิดคุณ และเปลี่ยนชีวิตเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ